อย่างน้อยคนที่กลัวสักก็มีเหรียญครับ ย่านนี้ย่านจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีเครื่องรางของขลังหลวงพ่อเปิ่นติดเนื้อติดตัวกันทุกคน นะเพราะฉะนั้นดินแดนของนครปฐมเนี่ยดินแดนเมืองธารวดีเนี่ยนะ จะมีเกจิอาจารย์เยอะ นะครับผู้ที่สำเร็จธรรม นะที่ประพฤติปฏิบัตินะครับในทางพระพุทธศาสนา นะเพื่อจะช่วยค้ำจุนพระพุทธศาสนานั้นให้ครบ 5,000 ปี จะใช้วิธีการก็ได้พระพุทธองค์นั้นไม่เคยกำหนด นะครับนะแต่สิ่งหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับในยุคนี้สมัยนี้นะครับที่เราเห็นบุญบารมี ก็คงไม่พ้นครับ นะเรื่องของการสักยันต์ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อได้พุทธาภิเษกวันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวง